ก็สวัสดีครับผมก็มารีวิวเกี่ยวกับ จูเลสก็คือเครื่อง ชาร์จแบบหนีบนะครับของประเทศจีนนะครับ ของจีนจะมีหลาย หลายเวอร์ชันนะครับ ของก๊อปของแท้ตั้งแต่เกรด A ถึง Z นะครับ ก็ผ่าน Security นะครับไอ้กล่องนี้ใครก็สามารถที่ทำได้ เป็นภาษาจีนนะครับ ก็ใช้ได้นะครับระดับหนึ่ง สำหรับคนที่ บางคนก็หาซื้อตามตามเซเว่นก็มีนะคือทำมาจากจีนแดงหมดเลยนะครับ แล้วแต่ว่า ใครจะนำเข้ามายังไงนะครับ ว่า ลักษณะเกรด A B C นะครับ ก็ลองดูครับ อืม ก็มาตรฐานดีแล้วก็คือแค่นี้ผมซื้อมาร้านนี้ครับ ยี่สิบ บาท นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าบางครั้งก็ไปซื้อตามร้าน โฟนต่างๆนะครับ ร้านขาย โทรศัพท์ต่างๆ ก็จะมีพวกนี้อยู่นะครับ บางคนก็ไม่รู้ก็คือราคา ร้อยห้าสิบหรือว่าสองร้อยแล้วแต่นะครับ แต่ว่า นี่ผมซื้อมาแค่ ยี่สิบ บาทเอง นะครับ ก็หนีบเข้าไปแล้วก็ตามขั้วใส่ขั้วไปก็สามารถที่จะ ก็ลักษณะก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับคือจะเห็นว่ามีไฟวิ่งอยู่นะคือเป็นการล้างแบตก่อนว่าลักษณะสถานะนี้ก็คือสถานะว่ามี มีแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับตอนนี้แบตเตอรี่โน้ตสองนะครับ พอเราเสียบไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ไฟจะเข้าไปแล้วจะมี ไฟกระพริบหลายสีที่อยู่นะครับไปใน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 ตัวเครื่องนะครับ มันจะมองเห็น พอชาร์จเต็มปุ๊บมันเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนเดิมครับ ชาร์จเต็มแล้ว มันจะไม่มีไฟวิ่งไฟอะไรเลย ดับหมด ก็ 20 บาทเองนะครับ ร้าน ไม่ต้องบอกร้านอะไรครับก็สามารถหาซื้อได้ครับ แต่ว่าร้านนี้ทั้งร้านก็ 20 บาทหมดเลย ก็อย่าลืมครับกด subscribe ของผมด้วยนะครับ อย่าลืมครับไม่ได้ใช้เป็นมือโปรนะครับ ก็คือใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ อย่าเอาไปเป็นมาตรฐานว่าต้องใช้ของจีนแดงหมดเลย นะครับ อย่าลืมกด subscribe และติดตามผลงานทาง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ